สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องยูทูบจาตุรงค์ การเกษตรครับ คลิปนี้ครับขออนุญาตนำท่านผู้ชมครับกลับไปดูเรื่องเดิมก่อนนะครับ เป็นเครื่องปลูกอ้อยครับ สับท่อนแบบแนวตั้งนะครับ ของ NSK ครับ ใหญ่เด้ครับ เครื่องของดีเด้เนี่ยครับ ของนครสวรรค์นะครับ ไปดูเบิ่งอัตราการเกิดของอ้อยครับ ที่ไปปลูกนะครับ สำหรับรถไถคันใหญ่ๆ ครับพี่น้องนะครับ เป็นเครื่องปลูกแบบแนวตั้งเหมือนของเราครับ แต่ว่ามันเป็นคนละยี่ห้อแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอัตราการเกิด อัตราการงอกของอ้อยว่ามันสิดีขนาดใดนะครับ นี่แหละครับ เป็นการปลูกแบบมืออาชีพจริงๆ นะครับ เป็นการสรรหาเทคโนโลยีนะครับ ทางนี้นะครับ ทางอุดรเนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยนิยมเครื่องปลูกที่เรียกว่าบิลเลตนะครับ ที่เอารถไถ เอารถตัดอ้อยนะครับ สับท่อนเนี่ยแหละครับ สับเป็นท่อนๆ แล้วก็มาบรรจุใส่เครื่องปลูกนะครับ เครื่องบิลเลตของอันสยามคูโบต้า ไปเบิ่งก็ได้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ อ้อยมันโลลงหลายครับ มันโลลงหลายเนี่ยหมายความว่ามันท่อนพันธุ์น่ะมันลงไปเยอะครับ เพิ่นปรับตั้งแล้วมั้ง แต่ว่ามันบ่ประสบ เพิ่นเลยบ่ใส่ครับ เพิ่นมีคือกันนะครับ แฮ่งสะดวกนะครับ ใส่รถตัดอ้อย แล้วก็ตัดอ้อยสับเป็นท่อนๆๆ แล้วก็มาวางใส่ แต่ว่ามันเกิดบ่ดีครับ มันงอกบ่ดี คือเครื่องปลูกอ้อยแบบสับท่อนแบบแนวตั้งนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้มันเกิดง่ายกว่าครับ อัตราการงอกดีนะครับ เฮ็ดได้งานเร็วนำนะครับ แต่ว่ามันสิเปลือง แต่ว่าร่องอ้อยเพิ่นยาวนะครับ เขาใส่ เขาเรียกว่าเขาต้องบรรจุไอ้นะ อ้อยบ่อย ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็ยอมรับได้ ไปเบิ่งอัตราการงอกของเพิ่นว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ดีขึ้นบ่นะครับ เป็นภาพรำลึกความหลังให้เบิ่งนะครับ เพื่อประกอบให้เบิ่งนะครับ กับคลิปปัจจุบันมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นรถไถใหญ่ๆ ทั้งนั้นแหละครับ แรงม้าสูงๆ นะครับ 100 แรงม้าขึ้นแหละครับ พวกเนี้ยนะครับ ดูเครื่องปลูกก็รู้ครับ เอาเฮา 95 ยังสู้บ่ได้เลยแหละ <laughs> นั่นนะครับ มันต้องแบบนี้แหละครับ ไร่อ้อยมาตรฐานนะครับ เพิ่น ปัญหาแรงงานครับ แรงงานเรื่องเดียวเลยครับนะครับ แต่หลังจากที่เขาเอามาใช้ เอาเครื่องจักรเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ ก็นี่แหละ เห็นปะครับ ปลูกแค่สามคนเองนะครับ สี่กับคนขับ 10 ล้อพอดีนะครับ คนขับ 10 ล้อก็อยู่ในนี่แหละ <laughs> นะครับ ไปเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ เขาก็จะเสียบ เสียบ สับหย่อนท่อนอ้อยนะครับ ลงเนี่ยนะครับ ข้างในมันก็จะมีฟันเฟืองนะครับ คอยสับเป็นท่อนเป็นท่อน เราไถกลบในขั้นตอนเดียว ใส่ปุ๋ยในขั้นเดียว จบเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิวัฒนาการทางด้านเครื่องจักรนะครับ เอา ใส่ไปเบิ่งสภาพปัจจุบันว่ามันจะเป็นจั่งใดพี่น้องนะครับ เข้าท่าอยู่ดอกนะครับ นี่ครับ ประหยัดแรงงาน ประหยัดทุกสิ่งทุกอย่างได้เยอะมากนะครับ นี่คือผลของการที่นำเครื่องจักรเข้ามาใช้ครับ ไปเบิ่งสภาพปัจจุบันว่ามันสิเกิดขึ้นดีบ่ เชิญครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ ไปเบิ่งผลจากภายหลังที่ปลูกมาแล้วนะครับ เมื่อเดือนตุลา ว่ามันเกิดดีปานใด ไม่ดีมากแต่ก็ดี พอใช้ได้ เป็นจั่งใดงงบ่บาด เครื่องตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องปลูกนะครับ ของ NSK เพิ่นใช้นะครับ ปลูกช่วงแห้งๆ นะครับ เขาก็จะวิ่งมาร่องยาวมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมตัดคลิปเก่ามาประกอบอีกนะครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ โอ้ เสียงสิบล้อผู้ใดคือหอนดีนะวะ ฟิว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 นะครับ เป็นเครื่องปลูกแนวตั้งนะครับ ของเจ้าใหญ่เพิ่น โอ้ บางที่นะครับ ผมว่า การลงไม่สม่ำเสมอของปุ๋ยของท่อนอ้อยด้วยนะครับ บ่แม่นว่าสินค้าเพิ่นบ่ดีดอก แต่ว่าไอ้ที่งามก็งามนะครับ ไอ้ที่ลงก็ได้อยู่นะครับ พอไปได้อยู่ แต่อ้อยเพิ่นมันต้นใหญ่กว่าเฮานี่แหละ เพิ่นใส่ปุ๋ยหล้ามั้งพี่น้องนะครับ นะครับ ฮอยน้ำโฮ่ง <laughs> น้ำไหลนะครับ จะเป็นฟอร์ดคันใหญ่ๆ นะครับ วิ่งมาตรงนี้นะครับ ทุกกระบวนการตั้งแต่ปลูกนะครับ ตั้งแต่เริ่มที่จะเตรียมแปลงนะครับ ทุกอย่างนะครับ มีการใช้เครื่องจักรอย่างครบวงจรนะครับ ไถหรือตอทิ้งก็ต้องใช้รถไถเนี่ย หรือตอทิ้งแล้วก็นะครับ ระเบิดดินดานเสร็จนะครับ ลงปุ๋ยคลุกด้วยปุ๋ยมูลปุ๋ยคอกนะครับ จากนั้นก็ตบด้วยปุ๋ยพืชสดปลูกไว้นะครับ แล้วก็มาไถกลบ กระบวนการปลูกก็ใช้รถนะครับ ใช้เครื่องจักร การบำรุงรักษาในช่วงที่กำลังเจริญเติบโตก็ใช้รถนะครับ แปลงนี้เต็ม 100 ก็ให้สัก 80 เอา ได้อยู่ดอก บ่งามขึ้นหลายแต่ว่าก็ได้อยู่นะครับ เพราะอ้อยเพิ่นหลายนะครับ เป็นรถเป็นเครื่องปลูกนะครับของแนวตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นแนวตั้งนะครับ ตัดภาพให้เบิ่งของ NSK นะครับของทีมงานเพิ่นปลูก ผ่านอยู่ดอก แต่ว่าต้องแปะคลิปเก่ามาให้เบิ่ง ท่านผู้ชมจะจำไม่ได้นะครับ โอเคอยู่พี่น้องนะครับ โอเค ตรงที่งามก็งามนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ขอให้มันเป็นอย่างเงี้ย เสมอกันเนี่ยโอ้โห ดูไม่จืดนะครับ กอมันกอใหญ่เลยพี่น้อง แต่เสียดายมันบ่แม่นขอนแก่น3เพิ่นบ่ค่อยนิยมนะครับ รถ10ล้อก็จอดอยู่แถวนี้แหละครับตอนนั้นที่ปลูกนะครับ พวกนายัดมั่งมาปลูกทีมงานเนี่ยนะครับไอ้ที่มันโตมันก็โตจริงมันใหญ่มากนะครับอ้อยเพิ่นนะแต่กอเยอะครับ แบบนี้น่ากลัว คนตัดนี่ไม่อยากตัดเลยนะครับแต่มันโชคดีตรงที่ว่า เป็นนี่ครับเป็นรถตัด มันสิใหญ่ขนาดได้ก็แพ้รถตัดนะครับบัก300ก็แรงตัดเอาแป๊บเดียวนะครับขณะนี้นะครับกำลังพาท่านมารับชมนะครับ บรรยากาศของการผลพวงจากภายหลังการใช้เครื่องปลูกอ้อยนะครับ เป็นเครื่องปลูกอ้อยแบบสับท่อนแบบแนวตั้งนะครับ ทีมงานเพิ่นปลูกให้เบิ่งแล้วนะครับ เต็มร้อยให้อยู่80เอ้าพันได้เกรดซีอยู่นะครับ มีใบขาวเป็นหย่อมๆนะครับ เนี่ยนะครับผมก็เลยว่าผมว่าเป็นจังหวะแน่ๆจังหวะที่คนหยอดกับและจังหวะที่ปุ๋ยลงนะครับเห็นบ่ตรงไหนที่มันงามก็จะงามจริงๆครับดูกอมันใหญ่มากนะครับอ้อยเนี่ยมันถึงเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญนะครับที่เราก็จะปลูกผมก็เกิดมาผมก็เห็นนะครับพี่น้องทางภาคใต้มีเห็นยางพารามายังไงผมก็เห็นต้นอ้อยมาอย่างนั้นนะครับแล้วอ้อยเหล่านี้นะครับก็หล่อเลี้ยงนะครับพวกเรานะครับจนเติบใหญ่นะครับมีการมีงานทำแต่ก็ไม่ได้ลืมมันละครับเป็นพืชที่หล่อเลี้ยงนะครับได้เรียนหนังสือก็เพราะเขานี่แหละนะครับพอมีเงินมาส่งกันนี่เด้พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินค่าเทอมกันนี่เด้นะครับ เลยลืมบุญคุณเขาไม่ได้ละครับ พื้นแผ่นดินตรงนี้นะครับที่ ให้เราได้อยู่ได้อาศัยนะครับ ได้อยู่พี่น้อง เสมอกันพ่อได้อยู่บ่ ไม่ขี้ริ้วนะครับไม่ขี้ริ้ว เอาภาพมาเบิ่ง นะครับ ผมก็จะไปเก็บภาพมาไว้ให้ดูนะครับว่า ตั้งแต่กระบวนการปลูกมีโอกาสก็จะแวบมาดูนะครับจะไม่ทิ้งภาพนะครับของช่องจะให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะตัดภาพเดิมนะครับมาให้เห็นภาพนะครับ เบิ่งจากคลิปหนึ่งจาก7จาก8นาทีก็เอานะครับ ให้มันเป็นช่องเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับอ้อยนะครับ กับมันสำปะหลังกับหน้าเขาเฮา น้ำปุ๋ยทั้งนั้นเด้อพี่น้อง ผัดแปลงนี่ก็เสมอกันเนี่ยผมว่ามันเป็น ผมกำลังวิเคราะห์อยู่ว่ามันเป็นที่ คนขับรถไหม มันก็รถไถเบอร์เดียวกันแต่ว่าบางแปลงมันก็งาม น้ำหนักนะครับ เหมือนที่น้องปลูกอะนะครับบางเราไปซ่อมของเขา ทำไมเขาไปขับแล้วมันไม่เกิดไม่งอกขึ้นมา สงสัย นะครับ เนี่ยครับ มันก็รถไถใหญ่ๆเหมือนกันนะ แต่ทำไมมันไม่เหมือนกัน กำลังสงสัยว่าปัจจัยเรื่องของ ทีมงานในการปลูกว่า จังหวะการขับรถไถการเข้าเกียร์ จังหวะการปล่อยปุ๋ย เนี่ย พัดอันนี้พองเป็นนายัดบ้าง นายัดครับ มันล่องดีพี่น้องโอ้บังดูบังก่อมันงามข้างอย่างนี้พี่น้อง ปล่อยเขาเจ้า เนี่ยนะครับ ส่วนแปลงนี้เขาเก็บด้วงฮะเนี่ย แต่ก็ว่าเป็นอย่าง นี่ผมก็เลยสงสัยว่ามัน เป็นน้ำหยัง จังหวะขับรถคักๆว่ะผมว่านะ เอาให้เบิ้งซ้ำนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเก่ามาแปะเบิ้งกับพูดครับ